ความซื่อสัตย์เท่านั้นที่จะเป็นความอมตะนิรันดร์ เรื่องมีอยู่ว่า มีเพื่อนรักอยู่สองคน คนหนึ่งชื่อซื่อสัตย์ อีกคนชื่อฉลาด ทั้งสองคนนั่งเรือออกไปท่องทะเลด้วยกัน ทั้งสองคน แต่ดันโชคไม่ดี เจอพายุฝนลูกใหญ่กระหน่ำกลางทะเล จนทำให้เรือล่ม บนเรือมีชูชีพที่นั่งเพียงคนเดียว คนชื่อฉลาดเห็นท่าไม่ดี รีบถีบซื่อสัตย์ตกทะเลไป ซื่อสัตย์สำลักน้ำเกือบตาย โชคยังดีที่ลอยคอมาถึงเกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง พอเอาชีวิตรอดมาได้ ก็ตั้งตาคอยว่าเมื่อไหร่จะมีเรือผ่านมาแถวนั้น ไม่นานก็ได้ยินเสียงเพลงเสียงดนตรีลอยมาแต่ไกล เป็นเสียงมาจากเรือลำหนึ่ง ที่กำลังวิ่งผ่านมาทางเกาะที่ตนอยู่ เมื่อเรือเข้าใกล้ สังเกตเห็นบนเรือปักธงโบกสะบัดว่าความสุข ซื่อสัตย์รีบตะโกนขอความช่วยเหลือ ความสุขครับ ได้โปรดช่วยชีวิตเราด้วย เราชื่อซื่อสัตย์ พอความสุขได้ยินก็ตะโกนตอบไปว่า ช่วยไม่ได้หรอก ถ้าหากเรามัวแต่เป็นคนซื่อสัตย์ ชีวิตเราคงหาความสุขไม่ได้เลย ไม่เห็นเหรอว่ามีคนมากมายที่พูดความจริงเพราะความซื่อสัตย์ และความจริงเหล่านั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายคนพูด พอพูดเสร็จความสุขก็หันหัวเรือห่างออกไป ในเวลาต่อมา เรือตำแหน่งก็แล่นใกล้เข้ามา ซื่อสัตย์รีบตะโกนขอความช่วยเหลือ พอตำแหน่งรู้ว่าคนขอความช่วยเหลือคือซื่อสัตย์ จึงรีบปฏิเสธไปว่า ตำแหน่งของเราต้องห้ำหั่นกับผู้คนมากมายกว่าจะได้มา และเราจะก้าวต่อไปไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตาม หากเราต้องดำรงตำแหน่งด้วยความซื่อสัตย์ สงสัยเราจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนอื่น และคงไปไม่ได้ไกล ซื่อสัตย์มองดูเรือตำแหน่งค่อยๆห่างออกไป ก็ท่องตามใจรอเรือลำต่อไปด้วยความหวัง ไม่นานเกินรอก็เห็นเรือแข่งขันแล่นมาอีกลำ จึงตะโกนแต่ไกลว่า แข่งขันครับ เราคือซื่อสัตย์ ช่วยมารับเราหน่อย พอแข่งขันรู้ว่าเป็นซื่อสัตย์ เลยตะโกนตอบไปแบบไม่ต้องคิดมาก อย่าทำให้เราลำบากใจเลย ทุกวันนี้การแข่งขันในสังคมสูงมาก หากเรายังต้องเป็นคนซื่อสัตย์ เราคงแข่งขันสู้คนอื่นไม่ได้แน่นอน พอพูดจบ แข่งขันก็จากไปอย่างไม่ไยดี ทันใดนั้น เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าก็ดังก้องทั่วท้องทะเล พายุลูกใหญ่โหมกระหน่ำอย่างแรง ซื่อสัตย์ที่กำลังอยู่ในอาการหมดหวัง สับสนกับจุดยืนของชีวิตตน ก็ได้ยินเสียงเรียกอย่างปราณีว่า ลูกเอ๋ย มาขึ้นเรือเราเถอะ พอซื่อสัตย์มองหาไปยังต้นเสียง จึงได้รู้ว่าเป็นผู้เฒ่าแห่งกาลเวลา เมื่อขึ้นเรือเสร็จ เขาจึงถามกาลเวลาว่า ทำไมท่านจึงช่วยเรา ท่านผู้เฒ่าตอบด้วยรอยยิ้มว่า มีแต่กาลเวลาเท่านั้น ที่จะพิสูจน์ให้รู้ว่าความซื่อสัตย์มีความสำคัญแค่ไหน บนเส้นทางที่กำลังแล่นเรือกลับบ้าน กาลเวลาชี้ให้มองดู ฉลาด ความสุข ตำแหน่ง และแข่งขัน ทั้งหมดล้วนตะเกียกตะกายอยู่กลางทะเลที่กำลังจะจมหายไปในน้ำ ท่านผู้เฒ่าถอนหายใจ พร้อมกล่าวว่า หากไร้ซึ่งความซื่อสัตย์ ฉลาดก็จะทำร้ายตัวเองในที่สุด ความสุขจะอยู่ได้ไม่จีรัง ตำแหน่งอยู่ท่ามกลางเสียงสาปแช่ง แข่งขันก็จะเป็นได้แค่ผู้พ่ายแพ้ สุดท้ายแล้วมีแต่ความซื่อสัตย์เท่านั้น ที่จะเป็นความอมตะนิรันดร์ ถ้าหากว่าคุณเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากผมช่องดุ๊กดิ๊กเด็กเกษตร